สวนปาล์มหลายสิบไร่ ที่มีเนื้อที่ยาวจากถนนซอย ไปจนติดชายเขาของโกเตง ชายอายุ60ลูกครึ่งไทยจีนมาเล จนแกเองต้องจ้างแรงงานจ้างลูกน้องที่ไว้ใจได้ ให้คอยช่วยดูแลและเฝ้าสวนให้กับแก นอกจากสวนปาล์มแล้ว ในเนื้อที่เดียวกันนั่นก็ยังมีเงาะ และก็ผลไม้หลากหลายชนิด และก็ในสวนเงาะที่ติดกับป่าปาล์มของแกนั่นเอง ที่โกเตง ได้มีความคิดที่จะทำกงสี หรือว่าบ้านหลังโตๆสักหลัง ให้ลูกน้องที่มีอยู่หลายคน ได้พักอาศัยอยู่ในสวนนั่นเลย แทนที่กระท่อมเก่าๆที่มีอยู่เดิมในสวนปาล์ม เพราะว่าโกเตงนั่นเป็นคนใจดี แกสงสารลูกน้อง ดังนั้นแกจึงเป็นที่รักของคนงานแทบจะทุกคน ว่าเราต้องโค่นไอ้พวกต้นตะเคียนที่อยู่ในสวนเงาะออกซะบ้างนะเว้ยชัย จะได้ปลูกสร้างกรุงศรีตรงนั้นน่ะ ที่ตรงนั้นมันมีทำเลเดียว ที่พอจะสร้างได้ และที่มันก็สวยซะด้วยนะ ว่าเมื่อสร้างแล้วพวกลือน่ะแหละจะสะดวก เพราะด้านหลังก็เป็นลำธารใสเย็น ด้านข้างก็สวนยางอ่อนเพิ่งปลูก ยังพอที่จะปลูกผักปลูกหญ้าได้ เอ็งว่าไงวะชัยโกเตงได้ถามชายหนุ่มลูกครึ่งไทยมอญ ที่อยู่กับแกมาหลายปี ก็แล้วแต่โกครับ ใช่ว่า ถ้างั้นก็เอาตามนี้แหละ เอ็งคุมลูกน้องขนตะเคียนออกเลยนะ4 ต้นนั้นน่ะ แล้วก็เอาไม้ตะเคียนนั่นแหละทำโครงสร้างข้างบน โกเตงบอกอย่างช่ำชอง แล้วแกก็ขับรถออกไปเพื่อกลับบ้านในตลาด โดยที่ระหว่างทางนั้น แกได้แวะรับลุงตโนดช่างทำบ้านไปด้วยเพื่อที่จะได้แวะไปดูวัสดุต่างๆในตลาด ที่จะเอามาทำกงสีนั่นเอง โกเตงนั้นเป็นคนคิดไวทำไว แกจะไม่รอเวลา เมื่อคิดปั๊บก็จะลงมือทำเดี๋ยวนั้นเลย ด้านเจ้าชายหนุ่มลูกครึ่งไทยมอญ ที่เป็นหัวหน้าคนงานนั้น วันนี้ในช่วงเช้าได้คุมลูกน้อง ที่เสร็จจากงานสวนให้มาตัดหมู่ต้นตะเคียน ที่ขึ้นรวมกันอยู่ 3-4 ต้น ขนาดของมัน2 คนโอบบ้าง บางต้นก็เกือบ3 คนโอบขึ้นไป ขึ้นอยู่ไม่ไกลจากขอบห้วยเลื่อยไอ้3 ต้นนี้แหละว่าวันนี้นะ เอาไว้แล้วเสร็จก่อนเย็นนะเว้ย และพวกเองก็ดูทิศทางด้วย เลื่อยบากให้มันล้มไปทางริมห้วยนะ ยอดของมันนะจะได้ไม่เกะกะ ใช่สั่ง เดี๋ยวก่อนใช้ ตาเกิ้งชายกะเหรี่ยงที่มาอยู่แถวจังหวัดชายแดนร้องทักขึ้น แต่เราจะไม่ทำพิธีขอขมาก่อนหรือวะชัย ตัดไม้ใหญ่นะ ไม้ตะเคียนซะด้วยนะโว้ย เฮ้ยเลวไหลนะตาเกิ้ง มันก็แค่ไม้ธรรมดานี่แหละ ทำไมต้องขอขมาด้วย แกนะไปตัดก่อน ไปตัดก่อนเพื่อนเลยไป ไปสิ ยืนเฉยอยู่ได้ ชัยตวาดลูกน้อง ที่มีอายุคราวพ่ออย่างไม่เกรงใจ ไม่มีสัมมาคารวะ ตาเกิ้งเดินกลับอย่างหงอยๆและเดือดดาล แกเดินไปที่ต้นตะเคียนริมห้วย แกยกมือกล่าวขอขมาเสียงขมุบขมิบเป็นภาษากะเหรี่ยง ก่อนจะพูดออกมาเบาๆ ข้าโดนบังคับ อย่าได้ถือโทษข้านะแม่นางตะเคียน ถ้าข้าไม่ทำก็ต้องตกงานไร้ที่อยู่ แกพูดพลางพยักหน้าให้เจ้าไก่แจ้ หลานชายวัย17ของแกที่อยู่ด้วยกัน ให้ขอขมาเหมือนกับแก ก่อนที่จะลงมือใช้ขวานบากนำที่โคนต้น ก่อนที่จะใช้เลื่อย และแค่คมขวานจับที่สามที่ฟันเข้าไปที่เนื้อไม้ เจ้าไก่แจ้ที่ยืนคอยทีอยู่ด้านข้างก็ทำหน้าเยเก มันเอามือกุมท้องพร้อมกับรีบบอกตาเกิ้ง โอ้ยปวดท้อง ปวดท้องเหลือเกินตาเกิ้ง อยู่ๆก็ปวดบิดขึ้นมาเฉยๆเหมือนไส้จะขาดโอ้ยโอ้ยปวด ไก่แจ้ร้อง เฮ้ยเป็นอะไรของเองไก่แจ้ ปวดมากไหมปวดปวดมากเหมือนโดนกระชากที่ลำไส้โอ้ยโอ้ย ไก่แจ้ร้องอย่างน่าสงสารตาเกิ้งรู้ได้โดยทันที โดยประสบการณ์ของคนที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาอย่างยาวนานและโชคโชนหลายฤดูฝน แกรู้ว่าโดนสิ่งที่ลึกลับมองไม่เห็นสั่งสอนเอาซะแล้ว แต่ว่าไปลงที่เจ้าไก่แจ้แทน เพราะว่า ตัวแกเองนั้นมีของดีคุ้มตัว โดยเคยเป็นศิษย์ของครูบาน้ำรอบมาก่อนนั่นเอง ตาเกิ้ง รีบโยนขวานทิ้งลงกับพื้น พนมมือขอขมาต่อสิ่งที่มองไม่เห็น ข้าจะไม่ตัดฟันท่านอีกแล้ว โปรดละเว้นโทษให้ข้าแล้วก็หลานชายข้าด้วยเถิดแม่นางไก่แจ้เองรีบมากราบขอขมาท่านเร็ว ตาเกิ้งสั่งหลาน และก็เหมือนปาฏิหาริย์แค่ผ่านไป 2-3 นาที เจ้าไก่แจ้ ก็หายเป็นปลิดทิ้ง เหมือนกับไม่เคยมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นกับมัน ทางด้านคนงานอีกสองคนคือบุญชูกับเสย ที่กำลังเลื่อยต้นตะเคียนอีกต้นไม่ไกลกัน ต่างก็โดนเหตุการณ์แบบเดียวกันก็คือว่า โดนอาถรรพ์ที่มองไม่เห็นเล่นงาน ต่างกันเพียงแต่ว่า สองคนนั้นโดนอะไรสักอย่าง ตบเข้าที่ท้ายทอยคนละฉาดจนหัวขมำ ตอนแรกมันสองคนนึกว่าโดนเพื่อนแกล้ง แต่ในทันทีที่ลงมือเลื่อยต้นไม้อีกครั้ง พวกมันก็โดนกันอีกคนละฉาด คราวนี้ก็อยู่ไม่ได้แล้ว สองคนนั่นวิ่งมาหาตาเกิ้งหน้าซีดเหมือนไก่ต้ม ผีเล่นงานข้า เล่นงานข้าแล้วตาเกิ้งผีนางไม้เสยละล่ำละลักพูดตกลงก็เลยต้องพาไปขอขมากันอีก และก็ต้องหยุดตัดหยุดโค่น กันโดยความกลัวตายพอตกช่วงเย็น เจ้าชายลูกน้องของโกเตง ก็เข้ามาตรวจงานมันก็ต้องประหลาดใจ ในเมื่องานตัดโค่นต้นไม้ที่สั่ง ยังไม่มีความคืบหน้าเลย เจ้าชายโกรธมาก เดินตรงไปยังกระท่อมที่พักคนงาน ที่ซึ่งตาเกิ้งและคนอื่นๆพักอยู่ทันที ตาเกิ้งตาเกิ้งอยู่ไหม อยู่ มีเสียงตาเกิ้งขานรับพร้อมกับก้าวออกมาจากกระท่อมสับปะรังเคที่โยเย เกิดอะไรขึ้นตาเกิ้ง แกไม่ทำงานไอ้เสยไอ้บุญชู ก็ไม่เห็นมันทำ เห็นมีรอยตัดรอยฟันนิดหน่อยแล้วก็หยุดกัน มันคืออย่างนี้นะใจ ตาเกิ้งเริ่มต้นแล้วก็เล่าเหตุการณ์ให้ชัยฟังทั้งหมดและเมื่อฟังจบ แทนที่ชัยจะเห็นด้วยเขากลับโมโหจนหน้าแดงก่ำพลางพูดว่า กลัวกันใหญ่แล้วคิดกันไปเองเอาละ ในเมื่อทุกคนไม่กล้าตัดเดี๋ยวฉันจัดการเอง ชัยพูดอย่างโมโหแต่มันรู้กันสิว่า ผีกับคนใครมันจะเก่งกว่ากัน พวกแกก็เหมือนกัน ที่โกเตงเขาให้ปรับที่ตรงนี้ ก็เพราะว่าจะทำที่อยู่ให้พวกแกนั่นแหละกลับกลัวกันไม่เข้าท่า ชัยบ่นขโมงโฉงเฉงโดยที่ถ้าหากเขา จะมีญาณวิเศษที่จะอย่างรู้ได้ตอนนี้แล้วล่ะก็ เขาก็จะเห็นว่า มีหญิงวัยกลางคนผู้หนึ่ง ได้ยืนฟังและจ้องมองมายังเขาอย่างโกรธเกรี้ยว นางยืนอยู่ที่โคนต้นตะเคียนใหญ่นั่นเอง3 วันผ่านไป ชัยก็ได้กลับมาพร้อมด้วยชายผิวดำรูปร่างสูงใหญ่ แกชื่อว่าดำ เป็นหมอไสยศาสตร์ชาวเขมร ที่มาทำมาหากินอยู่แถบชุมพร และแถบกุยบุรีหมอดำมาถึง แค่แกได้เห็นสถานที่แกก็ร้องออกมาโอ้โห แรง แรงจริงๆตรงนี้ ก็มันตั้งอยู่บริเวณโหดน้ำนะสิไอ้ชัย อะไรเรื่องหมอดำ โหดน้ำ ผมไม่เข้าใจ ชัยถามอย่างกังขา หมอดำชี้ให้ชัยและก็พวกคนงานอันมีตาเกิ้งและคนอื่นๆที่ออกมาดูเหตุการณ์ได้ดู พลางพูดบอกโหดน้ำก็อย่างที่พวกเองเห็นโน่นเห็นไหม ลำห้วยตะลิ่งสูง แล้วก็ตีโค้ง ตีโค้งกว้างๆแล้วก็เลี้ยวมาทางนี้นะ ที่ตรงช่วงเลี้ยวตรงนั้นนะมันจะกว้างและน้ำก็จะวน นั่นแหละเรียกว่าโหด ที่มันจะแรงนะ หมอดำอธิบายเดี๋ยวข้าจะทำพิธีตัดไม้ข่มน้ำ แล้วพวกเองก็จัดการตามที่ข้าบอกหมอดำได้ตัดบทและเริ่มทำพิธี แกวงสายสิญจน์ไปรอบๆที่มีหมู่ตะเคียนอยู่4ต้น จากนั้นยื่นตะปูลงอาคมให้กับชัยหัวหน้าคนงานแล้วแกก็สั่งชัยเว้ยเอาตะปูอาคมนี่ไปตอก ที่ต้นตะเคียนนั่นแหละต้นละดอกเวลาตอกนะเองต้องกลั้นหายใจแล้วตอกลงไปทีเดียวเข้าใจไหมชัย ได้ได้หมอดำชัยตอบอย่างเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง พลางรับตะปูอาคม ไปตอกยังต้นตะเคียนใหญ่ต้นแรก ต้นที่สอง ต้นที่สามและต้นที่สี่จนเสร็จ ต้นตะเคียนทุกต้นสั่นเกลียว จนคนงานที่ยืนดูกันอยู่รู้สึกได้ แต่ว่าชัยกลับไม่รู้สึกรู้สาอะไรเลย เสร็จแล้วหมอดำก็สั่งเอาละโค่นได้โค่นได้เลยพวกเอง ทุกคนมองตากันเลิ่กลั่ก โค่นเลยพรรคพวก หมอรับประกันแล้ว ชัยร้องบอก และคว้าขวานที่บุญชูถืออยู่ เขาโค่นนำเป็นตัวอย่างให้เห็น และก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น พวกคนงานทั้งหมดยกเว้นตาเกิ้งกับไก่แจ้ ต่างก็เลยลงมือโค่นและก็เลื่อยหมู่ตะเคียนทั้งหมดตามคำสั่งไม่มีเหตุการณ์ร้ายแรงอะไรเกิดขึ้น ตะเคียนทั้งสี่ต้น ถูกโค่นลงเรียบร้อย ลำต้นนั้นมหึมาได้ถูกนำไปกองรวมกัน ห่างจากบริเวณนั้น โดยหมอดำได้ทำพิธีกำกับอีกรอบแล้วก็เป็นอันเสร็จ ชัยได้ออกไปส่งหมอดำกลับบ้าน ก่อนไปเขาหันมาพูดกับทุกคนเห็นไหมไม่มีอะไร อย่ากลัวกันให้มาก เดี๋ยวพรุ่งนี้พวกเองนะปรับพื้นที่แล้วก็ขุดหลุมลงเสา แล้วก็เทคานเทปูนได้เลยนะ เขาพูด แล้วก็ขับรถจากไปรุ่งเช้าโกเตงเจ้านายใหญ่ แกได้เข้ามาดูต้นตะเคียน แกหัวเราะร่า นะ <laughs> ขายได้หลายตังค์เลยเว้ย เก็บไว้ทำโครงบนสัก2ต้นนะ อีก2ต้นขายอาชัยหรือจัดการด้วยนะ ไหนว่าผีอะไร พวกไม่เห็นจะมีอะไรเลยพวกลือมันขี้ขลาดแท้ๆ แกว่า แล้วก็ชี้ไม้ชี้มือบอกชัยให้ทำหลายอย่าง ก่อนจะขับรถออกไปในตอนสายแก่ๆชัยได้สั่งคนงาน ให้ปรับพื้นที่ถมดินขึ้นมา จนดินนั้นเสมอกับตอตะเคียนทั้งสี่ ซึ่งเป็นตอที่โดนตัด เหลือขึ้นมาราวๆ1 ศอก แม้ว่าตาเกิ้งจะบอกว่า ให้ขุดตอออก ชัยก็ไม่สนใจ เฮ้ยมันขุดยากขุดเย็นนะตาเกิ้ง เราไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือดีๆ รถแมคโครที่จะขุดก็ไม่มีรถไถก็ไม่มี เอาอย่างนี้แหละ เอาดินถมทับมันไปเลยตอไม้น่าจะเป็นไรไป เอาละพวกเรา เดี๋ยวเทคานเสร็จแล้วแล้วก็เทปูนทับเลยนะ แล้วก็ค่อยขัดมันนะ รีบๆทำข้าวก่อนจะเย็น ใจร้องบอก4 วันผ่านไป พื้นล่างและโครงของบ้านพักใหม่สำหรับคนงาน ก็เห็นเป็นรูปเป็นร่าง ตอไม้ทั้งสี่ได้ถูกเทปูนทับจนไม่เหลือร่องรอย และที่ผ่านมาหลายวันก็ไม่มีเหตุการณ์แปลกอะไรให้วิตก จนตาเกิ้งเริ่มคลายใจ แกคิดว่าหมอดำนั่นแน่จริงๆ เล่นเอาพวกผีนางไม้หมดฤทธิ์ไปเลยเผลอๆอาจจะลงไปอยู่ในหม้อดินของหมอดำก็เป็นไปได้ แกคิดพลางถอนหายใจยาว บ้านพักคนงาน ได้สร้างแล้วเสร็จเรียบร้อย เมื่อเวลาผ่านไปเกือบๆ2 เดือน ทุกอย่างยังดำเนินไปเรื่อยๆ คืนนี้โกเตงได้จัดให้มีการฉลองบ้านพักใหม่ ซึ่งคนงานได้ย้ายเข้ามาอยู่แล้วในเช้าของวันนี้ ส่วนตาเกิ้งกับไก่แจ้ยังยืนกราดขออยู่ที่ท้ายสวน ที่เป็นกระท่อมเก่าๆของแก ซึ่งชัยก็คร้านจะขัดแกเพราะว่าเป็นคนเก่าคนแก่งานเลี้ยงได้ดำเนินไปเรื่อยๆอย่างสนุกและรื่นเริง ทุกคนสนุกกันอย่างเต็มที่นานหลายปีเต็มทนที่ไม่มีการจัดงานแบบนี้ กินกันให้เต็มที่พวกเรา อ้วกมีเหล้ามีรางวัลให้พวกลือ มีให้ไม่อัน เดี๋ยวอาชัยจะเป็นแม่งานให้กับการจับฉลาก ส่วนอัวนะขอตัวกลับก่อนนะ โกเตงพูดยิ้มยิ้มพร้อมกับลากลับทันที แกมีหลายอย่างต้องทำ จะอยู่จนดึกดื่นไม่ได้ ดังนั้น ชัย ลูกน้องคนสนิทของแกซึ่งเป็นลูกครึ่งมอญไทย จึงจัดการทั้งหมดแทนแก และตอนนี้ชัยก็เมาจนตาลาย กว่าจะเลิกงานก็ปาเข้าตีหนึ่ง ชัยขับรถปิกอัพเก่าๆกลับบ้านในตลาด ระหว่างทางที่ผ่านสวนปาล์มหลายๆสวนที่แสนจะเปลี่ยว เขาก็ต้องเบรกรถจนตัวโก่งเมื่อมีใครคนหนึ่ง ได้เดินตัดหน้ารถในระยะไม่น่าจะเกิน10 เมตรเฮ้ย ก็ร้องอุทานลั่นอย่างตกใจ และก็เปลี่ยนเป็นเดือดดาล ใครว่าเดินตัดหน้ารถไอ้ไข่เอ้ย ถนนตั้งกว้างไม่เดินอ้าวเฮ้ยผู้หญิงนี่ว่า เขาอุทาน เมื่อคนที่เดินตัดหน้า ยังยืนรีรีรอรออยู่ริมทาง ในชุดสีดำทั้งชุด ชัยได้เปิดประตูรถก้าวเดินไปที่ผู้หญิงคนนั้น ซึ่งคะเนดู น่าจะอยู่ในวัยสาว ว่าไงน้องสาว จะไปไหนนี่ดึกดึกดื่นดื่น กลับมาเดินตัดหน้ารถพี่นะ แต่ว่าไม่เป็นไรนะพี่ให้อภัยให้น้องได้เสมอถ้าหากว่าน้องนะ จะให้พี่ไปส่งที่บ้านได้ไหมล่ะจ๊ะ ชายวาดคารมทันที ด้วยฤทธิ์เหล้า ที่ดื่มเข้าไปเต็มคราบ หญิงสาวในชุดดำผมยาวสลวย หันหน้ามาทันที และให้ตายเถอะ ในตาของเธอเย็นชาและดุร้าย ในตานั่นไม่มีเงาประกายใดๆ เป็นดวงตาที่แข็งทื่อ เหมือนกับเป็นดวงตาของคนตาย เธอได้ยกมือขึ้นชี้ไปยังชาย ที่บัดนี้ยืนห่างจากเธอแค่ศอกเดียว แกรื้อบ้านข้า แกทำลายที่อยู่ของข้า วันนี้เป็นวันลาโลกของแกไอ้ใจ อะไร เธอพูดอะไร ใจละล่ำละลักถามและเริ่มตื่นกลัว เมื่อมองเห็นความผิดปกติที่ดวงตาของเธอ และแทนคำตอบ ร่างของสตรีนางนั้น กลับค่อยๆยืดยาวขึ้นยืดยาวขึ้น จนสูงเทียมยอดไม้ ตอนนี้เธออ้าปากพูดออกมาเสียงแหบเครือ ข้าอยู่ไอ้ต้นตะเคียน อยู่ที่ต้นตะเคียนที่แกตัดยังไงล่ะ แต่ตอนนี้ข้าก็ยังอยู่ ที่โคน อยู่ที่โคนของมัน ที่แกให้คนงานเทปูนทับ คืนนี้ข้าจะเอาพวกแกไปอยู่รับใช้ข้าให้หมด เอาให้หมดเกลี้ยงไปเลย จะอย่า ข้ากลัวแล้วข้ากลัวแล้วช่วยด้วยช่วยด้วย ผีหลอก ไอ้ชัยไปร้องสติสตังเหมือนจะหลุดลงตรงนั้น แต่เมื่อขับรถได้ แต่เมื่อขึ้นรถได้ มันก็เหยียบคันเร่งจนจมตีนแล้วก็ขับพรวดไปทันที มีเสียงดังโครมใหญ่ รถปิกอัพ ได้พุ่งทะยานเหมือนลูกธนูที่หลุดจากแหล่ง และชนโครมเข้ากับต้นปาล์มที่อยู่ข้างถนนอย่างสุดแรง รถ ได้กลายสภาพเป็นเศษเหล็ก และชัย ก็คอหักตายคาที่อยู่ตรงนั้น วิญญาณของมันได้หลุดออกจากร่าง แล้วก็ยืนมองร่างของมันอย่างงงๆก่อนที่จะถูกเชือกเส้นหนึ่งคล้องคอจับเข้าให้ แล้วก็กระตุกลากออกไป มานี่ไอ้เลว มาอยู่รับใช้ข้าเดี๋ยวนี้ และในเวลาไล่เลี่ยกัน พวกคนงานที่กำลังเมาได้ที่ ต่างก็เริ่มทะเลาะกันเอง แต่แล้วก็แทงฟันกันอย่างบ้าคลั่ง เหมือนกับโดนผีสิง ทั้งที่พวกเขาล้วนอยู่ด้วยกันมานานนับหลายๆปี ในที่สุดค่ำคืนนั้น ก็กลายเป็นคืนวันฉลองเลือด คนงานได้ตายคาที่ทันทีด้วยการแทงกัน4 ศพ ไปตายที่โรงพยาบาลอีก2บาดเจ็บอีก 4-5 คน คนที่รอดได้บอกว่า ได้มองเห็นผู้หญิง4 คน คอยบังคับบงการให้พวกเขาทำร้ายซึ่งกันและกัน แต่คล้ายพวกเขาจะโดนสะกดจิต ส่วนตาเกิ้งกับไก่แจ้ ได้รอดตายราวกับปาฏิหาริย์เพราะไม่ได้มาร่วมงาน โกเตงนั้นไม่ตายก็จริง แต่ต่อมากิจการงานของแกก็ล่มจม ทำอะไรก็ขาดทุน สวนปาล์มจู่ๆก็ไม่ให้ผลผลิต เงาะก็ไม่ติดลูกซ้ำเมียของแกก็ป่วยเป็นอัมพาตนอนติดเตียง มีคนงานที่รอดตายได้บอกให้แก ได้มาทำพิธีขอขมาต่อตอนางไม้ ที่บัดนี้เหลืออยู่แค่ตอ แต่ก็ถูกทับถมด้วยการสร้างบ้าน แต่ว่าโกเตง ไม่ยอมรื้อบ้าน แกบอกว่ามันยุ่งยาก และบ้านก็เพิ่งจะสร้างเสร็จ สร้างแล้วก็รื้อทิ้ง ใครรู้ได้หัวเราะเยาะแกกันตาย เมื่อเป็นอย่างนั้นในที่สุด คนงานต่างก็ลาออกแต่ก็ย้ายไปอยู่สวนอื่นไม่ไกลกันมากนัก ตาเกิ้งกับไก่แจ้ ยังคงอยู่กับโกเตงเพราะว่าสงสารแก พวกเขาได้เห็นผีนางตะเคียนอยู่บ่อยๆ แต่ว่าพวกนางก็ไม่ได้ทำอะไรพวกเขา พวกนางอาศัยอยู่ในบ้านพักคนงานหลังนั้นนั่นเอง และมัน ก็ได้ถูกปล่อยทิ้งร้าง จนเวลาผ่านไปเรื่อยๆ ตอนนี้ก็ผ่านไป 20 ปีแล้ว แต่ว่า ยังไม่มีใครกล้ารื้อทิ้งหรือว่าทำลาย โกเตงและเมียนั้น ได้ตายไปแล้วเมื่อหลายปีก่อน ส่วนตาเกิ้ง แกยังอยู่และก็แก่ลงไปมาก ลูกหลานของโกเตง ได้ให้แกเฝ้าสวนเฉยๆไม่ต้องทำอะไร ไก่แจ้ คอยช่วยขับรถให้กับพวกเจ้านายคนใหม่ และที่บ้านตอไม้นั่น แม้เป็นเวลากลางวันแสกๆแต่ว่าถ้าใครหลงเฉียดเข้าไปในบริเวณนั้น พวกเขาก็จะเห็นสาวๆนั่งเล่นอยู่ในบ้าน โดยมีเหล่าบริวารเป็นไอ้ชัยและก็คนอื่นๆอีกหลายคน คอยรับใช้ในบ้านบ้าง บางทีก็เห็นพวกเขากำลังตัดปาล์มกันอยู่อย่างขมักเขม้น แล้วก็หันไปยิ้มและโบกไม้โบกมือ ให้กับคนที่ขับมอไซค์ผ่านเฉียดเข้ามา จนคนพวกนั้นขนหัวลุกไปตามๆกัน ในที่สุด เมื่อผ่านไปอีกไม่กี่ปี ทั้งสวนทั้งบ้าน ก็กลายสภาพเป็นสวนร้างบ้านร้าง อย่างสมบูรณ์แบบ มีผีอยู่เต็มสวนไปหมด ส่วนตาเกิ้งนั้น ไก่แจ้ ได้รับไปอยู่ด้วยกันในตลาด สวนได้ถูกประกาศขาย แต่ว่าไม่มีใครกล้าเอา จนถูกทิ้งร้างไปจนถึงทุกวันนี้ แต่ถ้าคุณผ่านไปทางสวนนี้ล่ะก็ อย่าลืมที่จะแวะทักทายพวกเขาบ้างล่ะ อย่าปล่อยให้พวกผู้หญิง และก็พวกไอ้ชัย ได้อยู่อย่างเหงาหงอยเดียวดายและโดดเดี่ยวตามลำพัง จบ